ครับ สวัสดีผู้ชมตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะปาเข้าป่าเซาะเห็ดถอบกั๋นเนอะ เห็ดถอบก็คือเห็ดเผาะนั่นแหละเนาะ ผ่อลอมันจะยากขนาดไหนเนาะ กว่าเฮาจะได้มากิ๋นนี่นะครับ หันก้าเขาซื้อ หันก้าเขาเซาะมาขายเนาะ เฮาซื้อได้ก็ซื้อกิ๋นนี่นะครับ ลองเซาะผ่อนะครับ ว่ามันเซาะหายากขนาดไหนเนาะ กว่าจะได้แต่ละแก่นนะครับ ผ่อเต๊อะ หันก่อครับ นี่นะครับ นี่เนาะ ได้แล้วนะครับ นี่ จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ในขี้ดินเนอะ ยัดอยู่ในหลุมขี้ดินหมดนะครับ บ่ใจ้โผล่นะครับ โผล่เนี่ยบ่ใจ้เห็ดถอบนะครับ อาจจะโผล่มากึ่งแก่นนะ ประมาณนี้ครับเนาะ แต่บ่ได้โผล่แบบ มันไม่ได้โผล่พ้นดินเนาะ เห็ดเผาะนี่นะ นี่ครับ เคลียร์ไปครับเนาะ จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้ามันอยู่นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆ กั๋นครับ หลายๆ แก่นนะครับ เคลียร์ไปผ่อเต๊อะ ไล่เคลียร์ผ่อนะครับ ถ้ามันอยู่นี่ก็ออกใกล้ๆ กั๋นเนาะ เซาะปื๊ดไม้ปื๊ดหยังผ่อ ปื๊ดใบไม้ปื๊ดหยังไปเนาะ แต่ถ้ามันหันขึ้นมาเป๋นแก่นนี่ง่ายครับ เอาง่ายครับเนาะ อย่างนี้ครับ หันก่อ หยิบเอา หยิบเอา นี่แก่นบักใหญ่ครับ หันก่อ หยิบเอาเนาะ หัน ผ่อเอา ผ่อเอาครับ เอ้ย นี่ครับ เห็ดถอบเนาะ แก่นขาวมาแล้วแล่นนะครับ <laughs> มันก็ถามว่ายากก่อ ก็ยากอยู่นะครับ ไล่เซาะเห็ดถอบนี่ยากอยู่นะครับ มันเมื่อยเนาะ มันเมื่อยต๋อนตี้เฮานั่งเคาะเนี่ย ถ้าปะนี่ก็หายเมื่อยนะ ถ้าปะนี่หายเมื่อยครับ ม่วนนะครับ ยิ่งปะนักยิ่งม่วนนะครับ นี่ หันก่อครับ ตี้เฮาเคาะได้บางโมงก็จะประมาณนี้ครับ บางโมงก็สี่ห้าแก่นนี่นะครับ ยัดไปเนาะ นี่ ถ้าเป๋นโมงนี่ครับ โมงนี่ นี่นะครับ นี่ ยัดอยู่นี่นะครับ นี่ครับ หยิบเอาเลยครับ อย่างไข่กะป๋อมนะครับ <laughs> มันแก่นใหญ่เนาะ หันก่อครับ นั่น หยิบเอา หยิบเอาครับ เป๋นลางโมงเนาะ เป๋นลางโมงก็อยู่ใก้กั๋นนี่ครับ มือเคลียร์ เคลียร์ผ่อเลย ต้องผ่อด้วยนะ บ่ใจ้ว่านับได้นับเคลียร์นะครับ มือนี่นะ กั๋วแมงนะครับ กั๋วแมงอสรพิษนะครับ มีไม้กับไม้เคลียร์นะครับ ขากลับเฮาก็เก็บเนี่ยก็เก็บหมากสีดาป่าอยู่ครับ เปิ้นว่าเอากับแจ่วบองนี่ลำขนาดอยู่ครับ หมากสีดาป่า โอ้โห เสี้ยนหลุดมือเหียแล้วกะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละแก่นนะครับเนาะ ผ่อเต๊อะ นะครับ นี่หักเอานะครับ บางเก๊าก็นักครับ บางเก๊านี่ออกนักขนาดหมากสีดาป่านี่นะ หันก่อครับนี่ เต๊อะ เต๊อะ เต๊อะ